สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็มาเจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับโปรแกรมประจำวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นั้น ผมก็ได้มีเกมฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกัน 5 คู่ครับ และกับเกมที่มีมาฝากกัน ก็จะเป็นเกมโปรแกรมใน 2 ลีกยักษ์ใหญ่ที่ทีมดังๆจะลงสนามกันอย่างคับคั่งส่วนไฮไลท์ในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์พบกับสิงห์บลูเชลซีซึ่งหลังจบเกมในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะทำคะแนนหนีห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งในวันเดียวกันได้หรือไม่หรือจะเป็นทีมความหวังของบรรดาเหล่าสาวกผีแดงหรือเรือใบสีฟ้าอย่างสิงห์บลูเชลซีที่จะได้เฮในนัดนี้เรามาลุ้นกันครับแต่ก่อนที่เราจะฟังแนวทางในวันนี้ครับเราไปสรุปผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับผลของฟุตบอลกับแนวทางที่เพิ่งจบไปก็ถือว่าไม่ผ่านหมายการเลยนะครับทีมที่มีผลงานในรังดีๆอย่างแอสตันวิลล่ากลับมาโดนนิวคาสเซิลที่ผลงานเกมนอกรังในลีกถ้านับเฉพาะเกมนัดเยือนอยู่ถึงอันดับที่ 17 บุกมายำคารังซะงั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับหากอยุธยาไม่สิ้นคนดีเราก็ยังมีฟุตบอลให้ได้ตามกันต่อสู้ไหวก็ลุยครับถ้าขัดใจจะสวนทางก็ไม่ว่ากันขอให้โชคดีต้อนรับวันสิ้นเดือนครับและกับเกมทั้ง 5 คู่ที่มีมาฝากกันผมก็จะไล่เรียงไปตามเวลาที่ลงสนามเลยนะครับซึ่งเกมคู่แรกครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะพบกับโอซาซูน่าคู่ที่ 2 เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของเบิร์นลี่คู่ที่ 3 ไก่เดือยทองสเปอร์จะต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเกมคู่ที่ 4 ครับทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโนและไฮไลท์ของวันนี้ครับหงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีและก่อนที่จะฟังแนวทางกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับมาเริ่มกันก่อนที่คู่แรกครับซึ่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่ากับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งควบ2ซึ่งถ้าเรามาดูจากราคาไม้กั้นที่มีอยู่ณเวลานี้กับราคาที่1ลูกครึ่งควบ2ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับถ้าจะเทียบกับผลงานและสถิติหลายๆอย่างของบาร์เซโลนาในตอนนี้เพราะอย่างน้อยๆในสถิติการเก็บกินราคาในแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคา1ลูกครึ่งควบ2ของบาร์เซโลนาจาก5เกมที่ผ่านมาบาร์เซโลนาก็เก็บราคาทำกำไรไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนเกมที่เหลือครับพวกเขาก็เจ๊งยับทุกเกมแต่พอเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าแล้วกับเรทราคาที่ต้องเป็นรองถึงราคา1ลูกครึ่งควบ2พวกเขาก็สามารถกินราคาได้มากกว่าครับโดยกินราคาทำกำไรไปได้3เกมจาก5เกมหลังและถ้าเรามาดูผลงานของบาร์เซโลนาในตอนนี้เกมที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมคู่แข่งเกิน2ประตูขึ้นไปก็จะมีเพียงแค่2เกมจาก5เกมหลังครับโดยจะมีเกมที่บุกไปเอาชนะทีมรองบอลอย่างซาลามังกาที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1แต่เกมนั้นนี้ครับพวกเขาก็ยิงไม่ผ่านเรทไม้กั้นที่ตั้งไว้ถึงราคา2ลูกครึ่งส่วนอีกหนึ่งเกมก็คือเกมที่พวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านเรอัลเบติสมาด้วยสกอร์4-2และถ้าเรามาดูผลงานภาพรวมแล้วบาร์เซโลนาก็เก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก2เกมโดยที่ในเกมนัดล่าสุดครับก็เป็นเกมในรังของพวกเขาเองที่นัดนั้นพวกเขาก็เปิดรังพ่ายกับเซบีย่าไปถึง5-3ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนตอนนี้ครับโอซาซูน่าก็เพิ่งจะบุกไปเสมอให้กับเซบีย่ามาด้วยสกอร์1-1โดยที่ผลงานก่อนหน้าก็เปิดรังเอาชนะทางด้านเกตาเฟ่ไป3-2จึงทำให้ผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวส่วนเกมที่เหลือครับก็เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปอีก2เกมสำหรับผลงาน Head to Head ในการเจอกันของคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เวลาเจอกันทีไร ก็มักจะเป็นบาร์เซโลนาที่สนุกอยู่ครั้งเดียว เพราะจาก 10 ครั้งที่เจอกันบาร์เซโลนาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 ครั้ง โดยที่มีเสมอกันไป 2 ครั้ง และที่สำคัญครับในการเจอกัน 5 ครั้งหลังบาร์เซโลนาก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด โดยที่ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันก็จะเป็นเกมซุปเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ซึ่งเกมนัดนั้นบาร์เซโลนาก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างครับ ซึ่งเจ้าถิ่นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเซอร์กี้โรเบโต ราฟินยา มาร์กอส อลอนโซ มาร์ค อันเดแตเซเกน อินิโก มาติเนส กาบี้ และอเล็กซ์ บาลเด ที่ในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็จะยังไม่สามารถช่วยทีมได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนในการจัดทัพในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างชาบี้ เอร์นันเดส ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยแผงแดนกลางในวันนี้ครับ พวกเขาก็จะส่งทางด้านเปดรี อินคายกุโดกัน และแฟรงกี้เดยอง ที่จะได้ออกสตาร์ทลงสนามเป็นตัวจริง ที่จะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างเฟอร์ราน ตอเรส ลามีน ยามาล และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ส่วนในทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าในเกมนัดนี้ จากรายงานล่าสุด พวกเขาก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับ โดยทางด้านกุนซืออย่างจากโกบา อาราซาเต้ในนัดนี้ก็คาดว่าพวกเขาจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-5-2 โดยที่จะมีมิดฟิลด์3ประสานในแดนกลาง ที่จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้อย่างอีเกมูนอส มอยโกเมส และปาโบอิบาเนส โดยที่จะมีคู่ศูนย์หน้าที่จะคอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้อย่างราอูกาเซีย และอันเต้บูดิเมีย กับราคาไมก้าในคู่นี้ใน rate ราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งครบ2นะครับ แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคา1ลูกครึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเรามาดูในกระแสทางฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสก็ได้เอียงไปในทางฝั่งทีมเยือนแทบทุกสำนักครับสำหรับคู่นี้จากกระแสและราคาที่ออกมาสูงแบบนี้ จากมุมมองของผมเองนะครับก็ยังคงคิดว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นยังไงก็น่าจะดูดีกว่า ทั้งด้วยผลงานดีกรีและชื่อชั้น รวมไปถึงในนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะทีมเยือนได้มาในเกมซุปเปอร์คัพอีก แต่อย่างไรก็ดีครับในเกมนัดนี้ด้วยราคาที่เปิดออกมาแม้จะมีไหลลงมาแล้วก็ตาม แต่ส่วนตัวผมก็ยังคงมองว่ามันก็ยังคงสูงอยู่ดี โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะมีเปิดรังเบียดเอาชนะในเกมนี้ก็มีสูงครับ เพราะโอซาซูน่าก็น่าจะได้จากบทเรียนในเกมที่แพ้มา เพื่อที่จะได้มาแก้ไขจุดบกพร่อง และยังไงครับ ในนัดนี้ถ้าเจ้าถิ่นจะเอาชนะไปได้ ผมก็ยังคงมองว่าพวกเขาจะยิงไม่ผ่านไม้กั้นใน rate ราคาเกมนัดนี้ไปได้แน่นอน ดังนั้นกับเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่โอซาซูน่าพาเข้าวินครับ คู่ที่ 2 ครับ ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีก โดยเกมในนัดนี้ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็จะเปิดรังพบกับเบิร์นลี่ย์กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งครับ เรามาส่องฟอร์มด้านสถิติของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งทางด้านฟากฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เรียกได้ว่าตอนนี้พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆ หลังจากที่ไปปลดล็อกค่าพลังจากศึกชิงแชมป์สโมสรโลกมาได้ โดยในตอนนี้พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ 7 เกมติดต่อกันทุกรายการที่ลงสนาม ซึ่งในเกมนัดล่าสุดครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์1-0 จากเกม FA ครับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา และจากชัยชนะในช่วง 5 เกมหลัง ทัพเรือใบสีฟ้าก็ยังกดประตูใส่คู่แข่งรวมกันไปได้ถึง 14 ประตู โดยที่พวกเขาก็เสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น และที่สำคัญครับ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บคลีนชีทไปได้ถึง 3 เกม ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ในตอนนี้ ในนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดรังเสมอให้กับลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์1-1 โดยที่ผลงานที่ดีที่สุดในช่วง 5 เกม ก็คือเกมที่พวกเขาบุกไปเอาชนะฟูแล่มมาได้ด้วยสกอร์2-0 ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมครับ ส่วนผลงานกับเกมนัดเยือน 2 เกมหลัง เบิร์นลี่ย์ก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้กับแอสตันวิลล่าในเกมลีกด้วยสกอร์3-2 และอีกหนึ่งเกมก็คือเกม FA คัพครับที่ต้องบุกไปเยือนสเปอร์ ซึ่งในเกมนัดนั้นพวกเขาก็บุกไปแพ้มาเช่นกันด้วยสกอร์1-0 เรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมในตอนนี้กันบ้างนะครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้า ในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของมานูเอลคานจีและเออร์ลิงเบลฮารันที่อาจจะมีสิทธิ์ได้กลับมาลงสนามในเกมนัดนี้ โดยในระบบของทีมในวันนี้ทางด้านกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-1-4-1 โดยในวันนี้ครับพวกเขาก็จะส่งทางด้านโรดี้ลงสนามในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกม โดยที่วันนี้ในสี่แผงแดนกลาง จะส่งทางด้านเควินเดอบรอยลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และก็จะมีทั้งแบร์นาโดซิวา เจเรมี่โดกู และฟิลโฟเดนที่จะคอยช่วยกันเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในนัดนี้ และถ้านัดนี้เออร์ลิงเบลฮารันไม่พร้อมลงสนาม ก็น่าจะเป็นทางด้านจูเลียนอาวาเลสจะได้ออกสตาร์ททำหน้าที่ในตำแหน่งหน้าเป้าอีกครั้ง ส่วนในทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ในเกมนัดนี้ครับก็น่าจะไม่มีรายชื่อของลูก้าโคเรโชผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้นของทีม ที่ตอนนี้ก็ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า ส่วนในรายของจอร์แดนเบเยอร์และชาลีเทเลอร์นั้น ในเกมนัดนี้ก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามอีกครั้งครับ โดยในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างแวงซองกอมปานีก็จะได้จัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ 3 ประสานตัวทำเกมรุกในนัดนี้ พวกเขาก็จะส่งทางด้านโจฮานเบิร์กกุดมุนเซนวินสันโอเดเบิร์ตและเซกี้อัมดูนีที่ทั้ง 3 รายก็จะได้ลงสนามคอยเป็นตัวปั้นเกม คอยสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเจโรดิเกรสศูนย์หน้าตัวเก่าชาวอังกฤษที่ในฤดูกาลนี้ก็ทำประตูให้ทีมไปได้แล้วถึง 2 ประตู กับราคาเมกาในคู่นี้ ราคาก็ยังคงตัวอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้เจ้าถิ่นก็ได้อัตราการจ่ายที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา 1.92 ซึ่งจากกระแสในทางฟากฝั่งต่างประเทศตอนนี้ครับทุกกระแสและทุกสำนักก็ยังคงเอียงมาในทางฝั่งเจ้าถิ่นทั้งหมด ซึ่งผลของเกมที่จะจบลงของคู่นี้ก็แทบจะเดาได้ครับว่าทางเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้เป็นเกมที่ 8 ติดต่อกัน ซึ่งมันก็ติดกับราคาแมกันครับที่เปิดออกมานั้นมันก็สูงเสียเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ดีครับถ้าเรามากางดูสถิติการถล่มประตูของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ โอกาสที่มันจะมีประตูที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นนั้นก็มีโอกาสที่สูงครับ เพราะจากในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาเจ้าถิ่นก็ยังกดประตูใส่คู่แข่งรวมกันไปแล้วถึง 13 ประตู และถ้าเฉลี่ยออกมาอย่างน้อยๆ ก็ต้องมี 2.6 ประตูต่อ 1 เกม และด้วยผลงานที่กำลังสานต่อความมั่นใจมาได้แบบนี้ ทางที่ดีอีกทางฝั่งเจ้าถิ่นน่าจะดีกว่าครับ แม้ว่าราคาอาจจะดูสูง แต่นัดนี้พวกเขาก็น่าจะถลุงทีมเยือนไปได้ และกับการชี้ชัดยูซิตี้ไม่คิดนานครับ คู่ที่ 3 ครับ ไก่เดือยทองสเปอร์ พวกเขาจะเปิดรังต้อนรับการเยือนของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูก ซึ่งถ้าเรามาดูจากผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา ผลงานใน 4 ครั้งหลังสุดที่เจอกัน ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็เพราะว่าพวกเขาเองก็มีสถิติที่ไม่แพ้กับทางสเปอร์เลย ทั้งผลงานในรังหรือผลงานนอกรังของพวกเขาเอง โดยผลที่ออกมาก็จะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 1 เกม และผลก็ออกเสมอกันไปถึง 3 เกม ซึ่งก็จะมีเกมที่ทางฝั่งสเปอร์เป็นฝ่ายเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ แต่เราก็ต้องไปย้อนถึงฤดูกาลปี 2021 ถึง 2022 เลยครับ ซึ่งในเกมนั้นสเปอร์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 แต่กับผลงานในการเจอกันครั้งหลังสุด ทั้งคู่ก็จบเจ๊ากันไปในรังของเบรนท์ฟอร์ดที่สกอร์ 2-2 สำหรับผลงานของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดในตอนนี้ ผลงานที่ดีที่สุดก็คือเกมในนัดที่ผ่านมาครับ ที่พวกเขาก็สามารถเปิดรังไล่ยิงแซงนำเอาชนะทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 3-2 โดยที่ผลงานก่อนหน้านั้นก็เป็นเกมเอฟเอคัพที่พวกเขาเจอกับวูลแฮมตันและผลนั้นก็จบลงไปด้วยการเสมอไปทั้ง 2 เกม ส่วนอีก 2 เกมที่เหลือครับก็แพ้กับวูลแฮมตันคารังในเกมลีกด้วยสกอร์ 4-1 และอีก 1 เกมก็บุกไปแพ้กับคริสตัลพาเลซไป 3-1 ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์ในตอนนี้ ผลงานในนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาก็เปิดรังแพ้กับทัพเรือใบสีฟ้าในเกมเอฟเอคัพมาด้วยสกอร์ 0-1 ส่วนผลงานที่เหลือก็ยังมีบุกเสมอกับทัพปีศาจแดงไป 1 เกม แล้วต่อมาครับก็มีเอาชนะทางด้านเบิร์นลี่ย์กับบอร์นมัธมาได้ และกับผลงานอีกหนึ่งนัดก็บุกไปแพ้กับไบรตันมาถึง 4-2 ครับสำหรับ line up ของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ถ้าได้เจ้าถิ่นสเปอร์ก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของซอนเฮอร์มิน ปาฟซา และอีฟบิซูมาที่พวกเขาทั้ง 3 รายก็ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติ ส่วนทางด้านมานอร์โซโลมอน โจวานี่โลเซโซ อัลไฟไวแมน และอเรโคเวลิส ก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมเช่นกัน เนื่องจากก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างอังเก้ปอสเตโกคู ก็คาดว่าวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ในแผงกองกลางก็จะได้ทางด้านเจมส์แมดดิสันกลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้ง โดยที่จะมีโรดิโกเบตันคู และเดยานคูลูเซฟกี้ที่จะได้ร่วมเล่นด้วยกัน คอยปั้นเกมสนับสนุน3แดนหน้าอย่างติมัวแวร์เนอร์ เบรนแดนจอห์นสัน และริชาริซอน ส่วนในทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด ในนัดนี้พวกเขาก็จะขาดทางด้านยอเน่วิซ่า แฟรงค์ออยกา คิมจีซู และซามานกอดดอส ที่เป็นนักเตะทั้ง 4 รายของเบรนท์ฟอร์ดที่ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติเช่นกัน ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น จากรายงานก็มีอยู่ด้วยกันถึง 4 รายครับ ซึ่งก็จะมีริโก้เฮนรี่ เควินเชส ไบรอันเอโบโม และอารอนฮิกกี้ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ ทางด้านกุนซืออย่างโทมัสแฟรงก์ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-5-2 โดยที่มิดฟิลด์ในแดนกลางวันนี้จะส่งทางด้านเวทาลีจาเนล มาเชียส เจนเซน และคริสเตียนนอร์การ์ดลงสนามปักหลักเกมในแดนกลางในนัดนี้ โดยที่จะมีอีวานโทนี่และนิวโมเปเป็น 2 คู่หูที่จะเป็นตัวจบสกอร์ล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ กับไมก้าในคู่นี้ครับจากเรทแรกที่ราคา 1 ลูก แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกแล้วครับ โดยที่ในส่วนของอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทน ทางฝั่งสเปอร์ก็ได้ค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา 1.82 และถึงแม้บางกระแสบางสำนักอาจจะมีแนวทางที่ออกไปในทางฝั่งทีมเยือนก็จริงครับแต่กลับกันในมุมมองของผมนั้นก็ยังคงมองว่าแม้จาก2เกมที่ผ่านมาเจ้าถิ่นอาจจะมีหลุดแพ้และเสมอไปถึง2เกมแต่ในการหลุดไป2เกมที่ผ่านมานั้นมันก็ยังพอเข้าใจได้ครับเพราะแต่ละทีมที่เจอมันก็เป็นทีมระดับท็อปทั้งสิ้นแต่ในนัดนี้พวกเขาก็ได้กลับมาแก้ตัวในรังและถึงแม้ในนัดที่เจอกันหนล่าสุดอาจจะจบลงด้วยผลเสมอแต่ถ้าเราไปดูรูปเกมแล้วสเปอร์ก็มีรูปเกมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับและในนัดนี้นะครับมันก็ถึงเวลาที่เจ้าถิ่นจะล้างอาถรรพ์ปลดล็อกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สักทีสำหรับคู่นี้ผมก็ขอจัดไปที่เจ้าถิ่นสเปอร์นะครับกับสกอร์ที่คาดการผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-0ครับสำหรับการชี้ชัดของผมในคู่นี้ผมก็ขออยู่ที่อยู่สเปอร์เจอชายครับ เกมคู่ที่ 4 ครับ ทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโนกับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง โดยที่กับกระแสในทางฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสก็ได้ออกไปในทางฝากฝั่งทีมเยือนราโยบาเยกาโนครับ เพราะถ้าเรามาดูจากการปรับตัวลงของผลตอบแทนในตอนนี้ ทีมที่มีอัตราการปรับตัวลงมากที่สุดก็เป็นทางฝั่งทีมเยือน ซึ่งจากกระแสที่ออกมาแบบนี้ มันก็ออกมาสวนทางกับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดอย่างเต็มๆเลยครับ เพราะถ้าเรามาดูผลงานในรังของทัพตาหมีในตอนนี้ 5 เกมที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 เกม โดยสามารถเอาชนะเซบียาไปได้ด้วยสกอร์1-0 เปิดรังเอาชนะเซบียาไปได้อีกครั้งในเกมโกปาเดเลด้วยสกอร์1-0 และอีกหนึ่งเกมก็คือในเกมนัดล่าสุดครับที่พวกเขาก็เปิดรังเอาชนะบาเลนเซียมาได้ด้วยสกอร์2-0 ซึ่งก็จะมีเกมที่เสมอให้กับเรอัลมาดริดและเกตาเฟ่ไปอีก 2 เกม และที่สำคัญจากสถิติในรัง 10 เกมหลังครับ พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 8 เกมสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ 5 เกมที่ผ่านมาราโยบาเกโนก็เก็บชัยชนะจากการออกไปเยือนเกตาเฟ่ไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น กับผลงานที่เหลือก็เสมอไป 2 แล้วแพ้ไปอีก 2 เกมครับสำหรับผลงานในเกมที่ผ่านมาก็เป็นเกมนัดเยือนที่พวกเขาสามารถบุกไปแบ่งแต้มกับเรอัลโซซิดาดมาได้ด้วยสกอร์1-1 ซึ่งถ้าเรามาดูจากสถิติ head to head ในการเจอกันในช่วงที่ผ่านมา ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ข่มทางฝั่งทีมเยือนมิดด้ามเลยครับเพราะจากผลงานในการเจอกัน 10 ครั้งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดก็สามารถเอาชนะราโยเบเกโนได้ถึง 8 ครั้ง โดยที่ก็จะมีเพียง 2 ครั้งเท่านั้นครับที่ทั้งคู่จบลงด้วยผลเสมอกันหนึ่งในนั้นก็คือเกมที่เจอกันในรังของแอตเลติโกมาดริดที่ทั้งคู่ก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์1-1 แต่ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันแอตเลติโกมาดริดก็บุกไปถล่มราโยเบเกโนไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์7-0 ครับในส่วนของ line up ของทั้งสองทีมในตอนนี้ทางด้านเจ้าถิ่นทัพตาหมีในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานวีโตโร มาโกส เปาโล และเซซ่า อัสปริโกเอตาส่วนในลายของโทมัสเลอมานั้น ในเกมนัดนี้ก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมอีกรอบครับ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างดิโก้ซิเมโอเน่ก็น่าจะจัดให้ลูกทีมมาในระบบ 3-5-2 โดยที่ในแผงผู้เล่นในแดนกลาง ก็น่าจะยกชุดตัวผู้เล่นชุดเดิมในการลงสนามในเกมนัดที่ผ่านมา โดยใน line up ก็จะมีทางด้านซาอูยิเกส ปาโบบาริออส และโรดิโกเดอปอ ส่วนในตำแหน่งคู่หน้าในวันนี้ก็น่าจะมีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับ โดยในเกมนัดนี้ก็น่าจะส่งทางด้านเมลฟิสเดอปายลงสนามออกซ้ายเป็นตัวจริง โดยที่เขาก็จะยืนคู่กับอองตวนกริสมัน ส่วนในทางด้านฝั่งทีมเยือนราโยบาเกโนนั้น ในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างฟรานซิสโกโรดริเกสก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานอูไนโลเปสมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ ส่วนในลายของเบเบ้อดีตแข้งผีแดงก็ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติครับ และอีกหนึ่งรายที่ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมนั้น ก็จะเป็นทางด้านเดียโก้เมนเดส ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนี้ ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ 3 ประสานแดนกลางตัวบน พวกเขาก็น่าจะส่งทางด้านอีซี่ปาลาซอน อาวาโรกาเซีย และกิเก้เปเรส ที่จะคอยเป็นตัวปั้นเกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในนัดนี้อย่างเซคิโอกาเมโยกับราคาไมก้าในคู่นี้ก็ได้มีการปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา1ลูกถ้วนๆนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ได้อัตราการจ่ายที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา 1.85 แต่กับกระแสในต่างประเทศตอนนี้ก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่าทิศทางที่ออกมามันก็ได้เอียงไปทางฝั่งทีมเยือนแทบทั้งหมด แต่ด้วยจากผลงานในตอนนี้ยิ่งกับเกมในรังของทัพตาหมีเองแล้ว ก็เอาตามตรงครับมันก็ยังคงไว้วางใจได้เสมอ แถมกับการเจอกันในหนก่อนแอตเลติโกมาดริดก็เพิ่งจะจัดดักถลุงประตูไปถึง 7 ประตู และด้วยจากราคาเมกันที่ออกมาเพียง1ตุง มันก็ยังมีมุมครับที่จะให้ทำราคากินกำไรต่อไปได้ แต่ถึงยังไงในเกมนัดนี้อยู่ทัพตาหมีในเลทราคา1ลูก แล้วก็มาลุ้นกินเต็มในประตูที่ 2 น่าจะง่ายกว่าครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในคู่นี้ ผมก็ขอให้ไปที่ทัพตาหมี BD ที่อยู่ในรังครับ มาถึงคู่ที่ 5 ของเราครับ และก็แน่นอนว่าจะเป็นไฮไลท์ของคืนนี้ โดยทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซี กับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ครับ ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูก ซึ่งถ้าเรามาเปิดดูสถิติผลงานเก่าๆในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา ก็ถือว่าคู่นี้ก็กินกันไม่ลงจริงนะครับ เพราะจากสถิติย้อนหลังใน 7 ครั้งหลังสุดในทุกรายการ ทั้ง 2 ทีมก็จบเจ๊ากันไปทั้ง 7 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดที่เจอกันก็เป็นโปรแกรมเกมลีกเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดยผลในเกมนั้นก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่บุกไปเสมอกับเชลซีมาด้วยสกอร์1-1 แต่ถ้าจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเชลซีในตอนนี้ ผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ก็มีสะดุดแพ้ในเกมนัดเยือนให้กับมิดเดิลสโบรมา 1 เกม ส่วนกับเกมในนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็เปิดรังเสมอกับแอสตันวิลล่าในบอลถ้วยเอฟเอคัพไปแบบไร้สกอร์0-0 โดยที่ผลงาน 3 เกมที่เหลือก็เอาชนะมาได้ทั้งมิดเดิลสโบรฟูแล่มและเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับ จึงทำให้ผลงานภาพรวมก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 เกมสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นตอนนี้ ผลงานที่ดีที่สุดก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องเป็นผลงานในแอนฟิลด์เพราะว่าในตอนนี้ก็เป็น 9 เกมติดต่อกันแล้วที่พวกเขาก็ไม่เคยแพ้กับเกมในรังมาเลยในทุกถ้วยทุกรายการ และยิ่งไปกว่านั้น 3 เกมหลังสุดก็ยังเอาชนะมาได้ทั้งนิวคาสเซิลฟูแล่มและนอริชครับแถมยังไม่พอกับ 3 เกมที่เอาชนะไปได้ ยังกดประตูใส่คู่แข่งรวมกันใน 3 เกมไปแล้วถึง 11 ประตูด้วยกันครับกับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาก็จะยังคงไม่มีชื่อของวาตารุเอนโดและโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ทั้งคู่ก็ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติ ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็ยังคงเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งหมดทั้ง 5 รายครับ ซึ่งก็จะมีทางด้านเทียโกคันทาราเซฟานไบเซติก คอนสแตนตินอสซิมิกราส โจเอลมาติฟ และเบนโดก ส่วนในเรื่องแผนผันในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างเจเกนคล็อปก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบเก่ง 4-3-3 โดยในแผงมิดฟิลด์ในแดนกลางวันนี้ก็น่าจะส่งทางด้านโดมินิกสโบสไลลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยที่ในเกมนัดนี้เขาก็จะมีคู่หูอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และเคอร์ติสโจนที่จะได้ลงสนามคอยสร้างสรรค์เกมในนัดนี้ร่วมกัน ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้า 3 รายนั้นก็จะเป็นดาวินนูเยส ลุยดิอาส และเดียโกโชตาที่จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง 3 รายครับ ส่วนในทางฝากฝั่งสิงห์บลูเชลซีในนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างมาริซิโอโปเชติโน ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าดาวยิงชาวเซเนกัลที่ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติเช่นกัน ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นั้น ก็ยังคงเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งหมดครับ ซึ่งก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่า ทราโวชูโรบา โรมิโอราเวีย โรเบิร์ตซานเชส ลีสเจม มาร์คคูคูเรยา มาโลกุสโต เลวีโควิล เลสลีย์ยูโกชุกู และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ส่วนในการจัดแผนมาในวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่คู่มิดฟิลด์แดนกลางตัวตัดเกมวันนี้ก็จะส่งทางด้านเอนโซ เฟอร์นันเดสควงแขนลงสนามคู่กับมอยเซส ไคเซโด โดยที่ 3 มิดฟิลด์ตัวบนก็จะเป็นทางด้านโนนี่ บาดูกี้ ราฮิม เซอร์ริง และคอนอน การาเกอร์ โดยในนัดนี้ครับ พวกเขาก็จะส่งทางด้านโคพาเมอร์ ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าสำหรับราคาเมกาในคู่นี้ ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา 1 ลูกครับ และในส่วนของอัตราการจ่ายค่าหน้าผลตอบแทนในตอนนี้ ทั้ง 2 ทีมก็ยังคงมีอัตราการจ่ายที่เท่ากันอยู่ที่ราคา 1.96 และถึงแม้ในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา มันก็มักจะจบลงที่ผลเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเรามาวัดผลงานในรังของลิเวอร์พูลในตอนนี้แล้ว มองยังไงทางฝั่งเชลซีก็น่าจะต้านยากครับ เพราะผลงานนอกรังของเชลซีในตอนนี้ 6 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็แพ้ไปถึง 5 เกม ซึ่งในตอนนี้ทางทีมเยือนไม่ว่าจะเจอทีมไหนๆ พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ทุกทีมเช่นกัน และยิ่งในนัดนี้ที่ต้องออกมาเยือนลิเวอร์พูลทีมที่กำลังสู้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงลุ้นแชมป์ มองยังไงนัดนี้ทีมเยือนอย่างเชลซีก็ไม่น่าจะต้านทานหงแดงลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ได้ครับ และสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์ในคู่นี้ ผมก็ให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่คาด2-0ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่หงแดงทะแยงยิงครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัด ที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้เป็นแนวทางก่อนครับ เกมคู่แรกครับ บาร์เซโลนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของโอซาซูน่ากับเกมคู่นี้ครับ แนวทางของผมก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าลองทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาไปที่ราคา1ลูกครึ่ง คู่ที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของเบิร์นลี่กับแนวทางของผมในคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อทางฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ไปในราคา2ลูกครึ่ง คู่ที่ 3 ครับสเปอร์จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดกับเกมคู่นี้แนวทางของผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นต่อทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดไปในราคาครึ่งควบลูก คู่ที่4แอตเลติโกมาดริดจะพบกับราโยบาเยกาโนกับแนวทางของผมในคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดต่อทางฝั่งทีมเยือนราโยบาเยกาโนไปในราคา1ลูก และคู่สุดท้ายครับไฮไลท์ของวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดรังรับการมาเยือนของเชลซีและกับแนวทางของผมครับก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลต่อทางฝั่งทีมเยือนไปในราคา1ลูก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ